วันนี้ไอชวนทุกคนทานข้าวค่ะ มีต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองนะคะ แล้วก็น้ำพริกที่ไอทำไว้ตั้งแต่ก่อนเดินทางไปสต็อกโฮล์มนะคะ แล้วก็มีผักนิดนึงค่ะทุกคน ทานกับข้าวสวยนะคะ สวัสดีจ้ะ ทุกคนไอไม่แน่ใจว่าไออะตั้งกล้องเอียงหรือเปล่านะ แล้วก็วันนี้ไออะเปลี่ยนมุมกินข้าว ก่อนที่จะทานข้าว ก่อนที่จะกินข้าว เดี๋ยวไอจะเล่าให้ฟังว่าไฟช็อตนะคะ ทุกคนในห้องครัว ตอนนี้ไฟในห้องครัวคือไม่มีนะคะ แล้วก็ไอเช็คดูก็คือไฟในห้องนอนแล้วก็ในห้องน้ำก็ไม่มีค่ะ แต่ว่าในห้องโถงแล้วก็เอ่อตรงทางเดินทางเข้าไฟติดแปลกมากเลยนะคะ แล้วก็ไฟตรงโต๊ะทำงานไอก็ติด แล้วก็ไฟตรงหัวเตียงก็ติด เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นการต่อสายที่มาคนละสายอะค่ะ แต่ว่าสายที่เป็นห้องครัวห้องน้ำแล้วก็ห้องทำงานของพี่ขุนนะคะ ก็คือไฟไม่ติด แล้วก็ไฟในห้องนอนนี่คือเฉพาะเพดาน คือจะบอกว่าไอ้อะหุงข้าวอยู่ทุกคนหุงข้าว แล้วคราวนี้ไอ้อะมองเห็นความผิดปกติของสายไฟในหม้อหุงข้าวนะคะ อยู่ดีไฟมันก็หายไป แล้วพอไอ้แตะแตะสายไฟ ไฟมันก็เข้า ไอ้ก็บอกพี่ขุนว่าเฮ้ยมันแปลกๆนะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อหม้อหุงข้าวใหม่ ไอ้ก็พูดแบบนี้ ปรากฏวันนี้นะทุกคนไออยู่บ้านคนเดียวด้วย ไฟลุก แต่ไม่ใช่ว่าลุกใหญ่ๆนะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบเปลวไฟขึ้นมาอย่างเงี้ย ประมาณความความใหญ่ของเปลวไฟก็น่าจะประมาณไม่ถึงกำปั้นนะคะ ประมาณครึ่งกำปั้นของไอเปลวไฟนะเออแต่มันขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ มันขึ้นมาไอถ่ายรูปไว้ไม่ทันทุกคนดุดๆๆๆๆไหม้นะคะ มันไหม้ตรงจุดที่เป็นคอนแทคนะคะ ตรงที่เราเอาปลั๊กเสียบเข้าไป ไอก็วิ่งไปเปิดประตูเพราะว่ากลัวว่าเอ่อควันมันจะฟุ้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นไฟมันก็ดับลงไปทุกคน ไฟมันดับ มันดับไปเองไอยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็มีเขม่าวควันสีดำนะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นเขม่าวสีดำๆด้วย ฟูขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆตกลงมา ตกลงมา ตกลงมา โอ้โหยไออ่ะกำลังตุ๋นกระดูกหมูอยู่นะทุกคน ยังไม่ได้เสร็จพอดี ยังไม่ได้แบบว่านิ่มพอดีเท่าไหร่เลย แต่ว่าก็คือด้วยไฟมันดับไปแล้วเนาะ แล้วไอก็ไม่กล้าที่จะเช็คคัทเอาท์ด้วย ได้ยินเสียงเปิดประตูพี่ขุนน่าจะมา เพราะว่าไอโทรบอกพี่ขุนแต่ตอนนี้ไอหิวข้าวมากเลย สิบเอ็ดโมงโอเค ก็เล่าให้ฟังนะคะ เหตุการณ์ตื่นเต้นมาก เฮ้ยพี่ขุน
Hej.
Jag ska äta nu. Vill du äta med mig?
Kunde du laga maten då?
Nej, jag håller på att laga mat när den, när det hände.
Men har det kommit tillbaka el?
Nej.
Okej, så du lyckades laga färdigt?
Äh, nästan.
Ja, bra. Är det frukost?
Mm.
อืม มะเขือเปราะ
Men spisen funkar väl?
เช็คไฟอยู่พี่ขุนเช็คไฟ
Spisen funkar väl?
ไหน
Den blinkar ju.
Men varför det släckte allting?
Ja, den funkar.
เดี๋ยวทุกคนไอไปดูก่อนพี่ขุนบอกว่าเตามันใช้ได้ มาแล้วจ้ะทุกคนไอไปดูเตานะคะ ปรากฏว่า ไฟมันเข้าที่เตาแต่มันไม่เข้าตัวอื่น ไฟเพดงเพดานพวกหลอดไฟอ่ะไม่ติดเลย แต่แปลกนะตอนที่ไอทำกับข้าวอยู่ดีไฟมันก็หายไปเลยอะค่ะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หรือมันมาทีหลัง แต่เดี๋ยวแกกำลังซ่อมคัตเอาต์อยู่นะคะกำลังเช็ค ไอก็กินข้าวต่อไอหิวข้าวมากเลย อันนี้เป็นข้าวมื้อแรก เฮ้ย มีเรื่องให้ตื่นเต้นในวันหยุดอีกแล้ว อืม อร่อยจังเลยอ่ะ กินแต่น้ำพริกอย่างเดียวก็ได้ ตอนกินอยู่ท้องก็ร้องจ้ะทุกคน ผักกาดดองนี่ไอเอา ไปต้มก่อนนะ ต้มแล้วก็เทน้ำทิ้ง <laughs> ไอกลัวว่าแบบมันมีสารกันเสีย แล้วก็ความเค็มมากเกินไปอย่างเงี้ย ไอก็เลยแบบไปต้มแล้วก็เทน้ำออก บีบน้ำออกทุกคน ไอจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองตอนบ่ายโมงค่ะ ไอเลื่อนออกมานะคะ เลื่อนมาสามอาทิตย์แล้ว พูดถึงหมูมันก็แบบไม่ได้เหนียวนะมันก็แบบนุ่มพอดี แบบแต่ว่าแบบ ไม่นุ่มมากจนแบบละลายในปาก ไอจำได้ว่าไอโทรคุยกับแม่ เกือบเกือบสี่สิบนาที ก็แสดงว่า ไอตุ๋นประมาณราวๆนั่นแหละค่ะเพราะว่า ตอนที่คุยกับแม่คือ กำลังตุ๋นอยู่พอดีเลยนะคะคือไอไม่ได้จับเวลาแต่ว่าน่าจะราวๆประมาณสี่สิบนาทีแหละ แม่เขาโทรหาไอตอนแปดโมงและไอยังไม่ได้เปิดโทรศัพท์ ตอนนั้นนะคะไอก็เลยเห็นแบบเป็น missed call ก็เลยโทรกลับ ปรากฏว่าสองตายายไปอยู่ บ้านพี่สาว พี่สาวไอซื้อบ้านอยู่ อยู่โคราชนั่นแหละค่ะ แต่อยู่ส่วนไหนไอยังไม่รู้เหมือนกันไอยังไม่ได้ถาม พ่อกับแม่เอา เอาข่าเอา มะเขือพวง ไปปลูกไว้ <laughs> ไปเฝ้าบ้านลูกสาว ไปเฝ้าบ้านพี่สาวช่วงกลางวันค่ะไปดูแลอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปแต่ละครั้งก็เอา ของกินอะไรอะไปฝากคนข้างบ้าน ทีนี้ตอนที่ไอ้กำลังคุยกับแม่อยู่เขาเอาข้าวสารมาให้แม่ถุงหนึ่งไอ้ก็บอกว่าเอ้าแม่เอ่อรู้จักกันนานแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็บอกว่าก็รู้จักกันสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่พี่สาวซื้อบ้านดาวบ้านเนาะแกไม่ได้ซื้อเงินสดนะคะแกก็แบบผ่อนเอาอะไรเงี้ย แม่ก็เที่ยวไปเที่ยวไปนะคะเอาพระไปขึ้นบ้านแล้วก็ เอ่อไปดูแลนู่นนี่นั่นนะคะติดเหล็กดัดอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ไปแต่ละครั้งแม่ก็บอกบางทีแม่ก็แวะซื้อไข่แถวทางนั้นแหละซื้อทีละสองถุงทีละ ยี่สิบสามสิบสี่สิบอะไรก็ว่าไปของแกเนาะแล้วก็ไปแบ่งให้เพื่อนบ้านนะคะแบ่งให้แกบ่อยๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเขาก็คงแบบ ซึ้งน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยวันนี้แม่ได้ข้าวสารถุงหนึ่งค่ะทุกคน Vill du äta? ไอ้ว่า พี่ขุนกินได้นะ ถ้าเขาอยากจะลอง แจ่วไออาจจะกินให้หมดวันนี้นะคะ เพราะว่ามันหลายวันแล้ว เดี๋ยวมันจะเสีย ทุกคนดูอันนี้ มันเป็นมะเขือเปราะจากประเทศซูดานนะคะ มันจะมีไอ้ตัวนี้แหลมๆแข็งๆคล้ายๆหนามอะค่ะ อยู่ตรงอยู่ตรงนี้ค่ะ มะเขือเปราะซูดานเขาจะมีความแบบความผิวอะผิวของของมะเขือเนี่ยจะจะแข็งแล้วก็ด้านกว่ามะเขือเปราะของประเทศไทย แต่พออย่างตัวนี้นะคะ เราดูอะมันแข็งมากเลย พี่ขุนสวัสดี
สวัสดีครับ
แล้วพอเรากัดเข้าไปอย่างเงี้ย ทุกคน ตัวนี้ก็จะแก่นิดนึง แต่บางลูกก็คือขาวเลยข้างในขาว ใดๆก็ไม่กล้ากินเม็ดเท่าไหร่นะ อ่ะยังไม่เคยผ่าตัดไส้ติ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้แข็งมาก น่าจะแก่ โอ๊ย ผิดคาดค่ะทุกคนลูกนี้คือ แบบว่าอ่อนเลยแหละ แต่ผิวเขาจะแข็งๆด้านๆนะ ของเมืองไทยเราอ่ะ ผิวจะใสๆเนาะมะเขือเปราะจะใสๆ
Så här ser det ut
Vänta lite.
när det propp har gått. Då lossnar den här lilla grejen.
Du kan visa.
Ja.
Det ser jag inte.
Denna. Den sitter egentligen här.
อืม
Så ser det ut när den är normal. När den...
Har du den nya?
Ja, jag tror det.
อืม
Men det är flera. Det är flera.
พี่ขุนบอกว่ามี มีหลายตัวที่ต้องเปลี่ยนค่ะ เพราะมันหลายห้องไง หลายห้องที่ดับ คือแผงสวิตช์ไฟที่เนี่ย เขาจะเขาจะมีคนละเฟสนะคะ แต่ละโซนก็จะเป็นคนละเฟส เพราะฉะนั้นอย่าง อย่างเมื่อกี้ไฟมันช็อตที่ครัวใช่ไหม ไฟมันก็ไม่ได้ดับทางบ้าน อืม น้ำพริกไม่ค่อยเผ็ดหรอกจ้ะ แต่ว่า ธรรมดาเนาะ มันก็มีส่วนผสมของของพริก น้ำมูกก็จะไหลนิดนึง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอใส่หัวผักกาดลงไปหน่อยนึงค่ะ ทุกคนเมื่อสักครู่ไอหยุดการกินข้าวแล้วก็ไปดูนะคะ พี่ขุนเขาอยากให้ไออ่ะเรียนรู้ว่า คืออย่างถ้าไออยู่บ้านคนเดียวอ่ะไอจะมีวิธีการสังเกตยังไงนะคะ แกก็เอ่อเปิดแผงไฟให้ดูนะคะ อืม แล้วแกก็ให้สังเกตว่าไอตัวถ้าเกิดมันไฟมันช็อตนะฮะ ไฟมันมันดับอะไรเงี้ย มันไอตัวเนี้ยมันจะเด้งออกมาจากที่เป็นที่เป็นขั้วของมันนะคะทุกคน แล้วมันเราก็ให้สังเกต มันจะมีอีตัวตุ่มเล็กๆเนี่ยที่แกแบบว่าเอามาให้พวกเราดูตอนแรกอะนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงรูนี้นะคะ แต่ว่าอีตัวเนี้ยมันจะเด้งออกมาจากหลุมของมันนะคะ ทุกคน เดี๋ยว <laughs> ไอก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ไอเป็นคน ไอนี่เป็นคนที่แบบ ไม่ได้เก่งในเรื่องของไฟฟ้าเลยนะคะ เหมือนอย่างเวลาทำงานขายเหมือนกัน ถ้าคุยอะไรเรื่องไฟฟ้าเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไอไม่ได้จริงๆ ไอจะได้แต่คอมพิวเตอร์จ้ะ ระบบไฟนี่ไอไม่ได้จริงๆ เดี๋ยว เดี๋ยวตัวนี้เราจะต้องเอาไปทิ้งในที่ทิ้งที่สำหรับที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวไอไว้นี่ก่อน อืม <laughs> อยู่ดีๆก็นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวไอขอจบการทานข้าวไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไอจะทานให้หมดนั่นแหละทุกคน มันใกล้จะหมดแล้วนะคะ ข้าวก็ใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าไอไม่อยากให้คลิปมันยาวอะไอทำคลิปเพื่อจะให้บอกเล่าให้ทุกคนทราบนะคะ ว่ามันวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นในวันหยุดของไอเนาะ แล้วก็นี่แหละค่ะกับข้าวบ้านๆนะคะ ทานแบบอยู่เมืองไทยเลย แต่ว่าตอนที่คุยกับแม่ตอนทำกับข้าวน่ะ ก็บอกแม่อยู่ว่า คืออยู่ที่เนี่ยมันความลำบากสิ่งเดียวที่คิดได้คือเรื่องของอาหาร เพราะว่าอยากกินอะไรเราก็ต้องทำเอง เออมันไม่เหมือนอยู่บ้านเราแม่ก็บอกเออใช่อยู่บ้านเราบางทีแม่ขี้เกียจทำกับข้าวพ่อออกไปซื้อตลาดอย่างหนึ่งสามสิบสามสิบห้านี่โอ๊ยซื้อมาสองอย่างก็กินได้สองคาบพ่อกับแม่ก็ไม่ได้กินเยอะแกก็บอกแบบนี้เนาะนั่นแหละไอ้ก็บอกว่าเออถ้าเขาทำอร่อยแล้วสะอาดอ่ะแม่ก็ซื้อมากินบ้างแต่โดยส่วนใหญ่แม่ไอ้อะเขาจะชอบทำกับข้าวเพราะว่าเขาอ่ะต้องทำกับข้าวใส่บาตรทุกวันอยู่แล้วตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละทุกคนไอไปแล้วนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวไอจะเอ่อไปฉีดวัคซีนตอนเอ่อบ่ายโมงก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันว่าหลังฉีดแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆทั่วกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ